แล้วพร้อมแล้วนาย เราจะสู้นาย <chuckles>
ทำไมวันนี้มันคอนเทนต์จัง
<sighs> ปล่อยนกปล่อยปลา
เรารู้ว่านายอยากให้อาหารปลานะแต่ว่าน้ำเขียวขนาดนี้ไม่น่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่อะคุณ
เราเองอะ <laughs> มันเริ่มขึ้นแล้ว มันมาสักตั้ง
น่ากลัวอ๋อ แต่ทำอะไรฉันไม่ได้อะ
ไม่เราต้มแล้วพาสต้าเราต้ม2อันเลย <laughs>
บ้าจริง
เหลือจี้นายจี้เห็ด โอเคเราจี้เห็ดเอง <laughs> เสียงอะไรเมื่อกี้ขอโทษนะ <laughs> เสียงจะต้องทุเรศมากแน่เลยอะเราสัมผัสได้ <chuckles>
ทุเรศมากนาย
โอ๊ย
มันกำลังจะเปลี่ยนแล้วเชฟ
โอ๊ยที่นี่ที่ไหน
จะอยู่ตรงนี้นะ พูดตบแมปเชฟ
เอา <laughs> อย่าบอดี้บอก <sighs> โอเค กลับสู่สภาวะ กลับสู่สภาวะ
ตาลอยอ่ะ ใครอยากเอาฉากตะกี้ไปวาด nfsw ก็แล้วแต่นะคะ